ครับการสำรวจถนนสายหลักสายรองตรอกซอยในกทมพบว่าหลายจุดมีความมืดเปลี่ยวและแสงสว่างไม่เพียงพอนะครับแม้ว่าบางจุดจะมีไฟฟ้าแสงสว่างแต่ปรากฏว่าจุดนี้คือถนนสมเด็จเจ้าพระยานะครับคุณผู้ชมดูนะครับเสาไฟนี้เสียนะครับไฟใช้งานไม่ได้และเราสำรวจตลอดเส้นทางพบว่าบริเวณนี้ไฟเสียตลอดเส้นทางเลยฝั่งนู้นนี่ก็ไม่มีไฟนะครับนี่ก็จะเป็นสภาพความเป็นจริงในยามค่ำคืนตอนที่ผมรายงานอยู่เนี่ยนะครับผมใช้ไฟจากแสงไฟโทรศัพท์นะครับแต่ว่าถ้าปิดไฟนะครับนี่คือแสงจริงบนถนนสมเด็จเจ้าพระยาที่ผมยืนรายงานแล้วก็เป็นสภาพที่ผู้คนบริเวณนี้จะต้องเดินผ่านไปผ่านมาเข้าบ้านนะครับเพราะฉะนั้นเราเปิดไฟอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่นะครับผมต้องใช้แสงไฟเข้ามาช่วยในการรายงานถึงจะมองเห็นตัวผมนะครับตอนนี้ไปดูนะครับว่าสภาพเสาไฟของกทมเป็นยังไงบ้างครับ
เสาไฟฟ้าแสงสว่างในความดูแลของกทมมีสีเขียวลักษณะเป็นโคม 2-3 ดวงต่อเสา 1 ต้นอยู่ริมถนนตรอกซอยเป็นตัวช่วยเพิ่มแสงสว่างได้เป็นอย่างดีนะครับหลังผ่านช่วงเย็นเข้าสู่ความมืดเสาไฟเหล่านี้จะให้แสงสว่างไปจรดเช้าอีกวันซึ่งมีการติดตั้งตามพื้นที่เสี่ยงภัยจุดเปลี่ยวเพิ่มเติมตั้งแต่ปี 2556 แต่การสำรวจไฟฟ้าแสงสว่างกลับพบว่าหลายจุดใช้งานไม่ได้เกิดการชำรุดและเป็นแบบนี้มานานแล้ว ถนนสมเด็จเจ้าพระยาไฟเสียใช้งานไม่ได้เกือบตลอดเส้นทางทางเดินบริเวณนี้มืดมากเช่นเดียวกับถนนจักรพงศ์ใกล้ถนนข้าวสารจุดนี้นักท่องเที่ยวเดินผ่านไปมาเป็นจำนวนมากแต่ไฟก็เสียเกือบตลอดทางเช่นกันถนนอัสดางยามค่ำคืนมืดเปลี่ยวมากไฟเสียเป็นช่วงๆนะครับนอกจากนี้ยังพบว่าหลายจุดไฟฟ้าแสงสว่างน้อยถึงแทบไม่มีเลยเช่นถนนสามเสนย่านสถานศึกษาโรงพยาบาลทางเดินมืดมากหลายคนต้องยืนรอรถท่ามกลางความมืดถนนอุณาการต่อเนื่องถนนบำรุงเมืองตรงข้ามศาลาว่าการกรุงเทพมหานครพบว่าไฟฟ้าแสงสว่างเสียไปตลอดแนว และเมื่อไฟใช้งานไม่ได้ส่งผลให้ถนนตรอกซอยที่เป็นจุดเสี่ยงภัยจุดเปลี่ยวกลับมามืดอีกครั้งไม่เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของการใช้งานและนี่ยังเป็นความเสี่ยงของคนกทมหรือไม่
แถวบ้านที่ซอย5ซอย5เนี่ยซอย3เนี่ย
เป็นยังไงบ้าง
ก็มืด เราก็ต้องรีบเดินเลยค่ะ ก็กลัว
อยากจะให้มีไฟ <laughs> มันก็ อยากจะ เอาตัวเองให้รอดอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราก็กลัวๆกล้าๆเนาะแต่ด้วยความที่เราทำงานเวลานี้เราก็ต้อง เดินอ่ะเพราะว่าไม่กลัวก็ต้องทำอ่ะ ให้แบบมีสว่างนิดนึง มันก็เปลี่ยวไปเนาะเวลาเราเข้าซอยอ่ะแต่ซอยที่เราเข้านี่น่ากลัวมากมันมืดมันมืด
การติดตั้งไฟฟ้าส่องสว่างเพิ่ม 20,000 ดวงเป็นไปตามโครงการมหานครแห่งความปลอดภัยและนโยบายเร่งด่วนติดไฟฟ้าเพิ่มโดยมีสำนักงานเขตและสำนักการโยธาเป็นผู้รับผิดชอบ กองแผนงานและประสานสาธารณูปโภคเปิดเผยความคืบหน้าล่าสุดเส้นสีเขียวนี้คือแผนการติดตั้งไฟฟ้าส่วนเส้นสีแดงคือไฟฟ้าที่ติดตั้งไปแล้วจากปี 56 ถึงปัจจุบันมีถึง 21,678 ดวงถือว่าเร็วกว่าแผนที่กำหนด
และแม้จะมีการติดตั้งไฟไปแล้ว 20,000 กว่าดวงแต่ว่าอย่างที่ผมมาสำรวจและนำเสนอนะครับไฟหลายจุดก็เสียหายไปล่าสุดผมประสานกทมนะครับแจ้งจุดที่ผมสำรวจพบแต่ว่าจุดอื่นๆคุณผู้ชมต้องช่วยกันนะครับถ้าพบก็แจ้งไปยังสำนักงานเขตของคุณผู้ชมเพื่อที่ไฟจะได้กลับมาใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพด้านความปลอดภัยครับ